สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะรายปักษ์นะ เป็นปักษ์แรกของเดือนมิถุนายนนะคะ ของชาวราศีตุลนะ ใครกำลังดีลอยู่กับชาวตุลนะคะ สามารถเข้ามารับชมนะคะ ในฐานะชาวสองได้เช่นเดียวกันนะ ดวงในวันนี้จะเป็นการทำนายสำหรับคนมีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณยังโสดสนิทหรือว่าคุณเลิกลาแล้วกับคนรักเก่าเนี่ย เมย์มีดวงคนโสดสนิทแล้วก็ดวงคนรอรักเก่าแยกให้นะคะ เข้าไปในช่องเมเม่นะคะ ดูตรง playlist นะ จะมีแยกให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคลิปนะคะ จากการทำนายไพ่ tarot นะคะ แบ่งเป็นตัวตนของคุณตุลแล้วก็ตัวตนของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะ3ใบแรกนะคะ ตัวตนของชาวตุลนะคะ แล้วก็3ใบข้างล่างนี้เป็นตัวตนของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ เช็คไพ่สำรับกันก่อนเลยนะคะ มีไพ่ Temperance นะคะ มีไพ่4คทานะคะ มีไพ่ The Sun แล้วก็มีไพ่10เหรียญที่ขึ้นมากับหัวนะคะ มีเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณแล้วก็คนรักของคุณเนี่ยมีปัญหากันนะอาจจะมีปัญหาเรื่องความมั่นคง เรื่อง commitment อะไรที่ยังให้กันไม่ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่อยู่ในชีวิตคู่มานานแล้ว หรือว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการต้องปรับตัวนะคะ เข้าหากัน Temperance ขึ้นมาแบบกับหัวอย่างไรก็ตาม ช่วงเวลาที่ยากลำบากช่วงเวลาที่เข้ากันไม่ได้นะคะ หรือว่าความไม่มั่นคงต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะหมดไปนะคะ เพราะว่ามีพลังงาน The Sun เข้ามาแล้วนะคะ The Sun ขึ้นมาตั้งตรงซะด้วยแปลว่าเร็วๆนี้นะคะ ภายในปักนี้แหละนะคะ จะสามารถเคลียร์ปัญหาเก่าๆได้นะ ใครรอความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีข่าวดีนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะคะ3ใบบน เป็นอัศวินนะคะ ถือถ้วยขึ้นมากลับหัว มีไพ่7เหรียญกลับหัว แล้วก็มีไพ่เด็กถือเหรียญกลับหัว ไพ่ขึ้นมากลับหัวหมดเลยนะ แต่ว่าเมย์มองว่าตรงนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่มันต่อเนื่องนะคะ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน แนวโน้มเนี่ย อย่างที่บอกว่า The Sun เข้ามาแล้วนะคะ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ คือก่อนหน้านี้เมย์มองว่ามันจะมีเรื่องของการน้อยอกน้อยใจกันนะคะ การไม่เข้าใจกัน การเถียงกัน โดยเฉพาะฝั่งคุณนะเมย์มองว่าคุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับอดทนกับสถานการณ์บางอย่างมานานพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็มันมาถึงจุดที่คุณค่อนข้างที่จะเปราะบางมากนะคะ ก่อนหน้านี้นะ มาจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็อาจจะมีการประชดประชันกันบ้าง การงอนกันบ้างนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นการถอยมาก้าวหนึ่งก็ได้ลดสถานะอะไรแบบนี้นะ แต่อย่างไรก็ตามเมย์มองว่าแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ คุณก็จะสามารถที่จะ เกิดความเข้าใจกันได้ เนื่องจากจะมีการมาพูดคุยกันนะ ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะคะ จะมีการแก้ไขปัญหาด้วยกันนะ แล้วก็พลังงานที่กลับหัวอยู่ในตอนนี้ก็จะสามารถกลายเป็นพลังงานที่ตั้งตรงได้ก็คือมีการง้อนะคะ มีการ offer สิ่งที่ดีกว่า หรือว่าการช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันอาศัยความอดทนนะคะ ซึ่งเมย์มองว่าก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าจะมีความอดทนที่น้อย แต่ว่าช่วงนี้คุณจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะ มันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เปลี่ยนความคิดคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานเขาบ้างนะ เขาได้10คทามี Justice นะคะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญที่กลับหัวก่อนหน้านี้เขาเองก็ เหมือนกับไม่ง้อเราเหมือนกันนะคะ คือเหมือนกับต่างคนต่างอยู่เหมือนกันนะ ช่วงมีปัญหา แต่ว่าสุดท้ายแล้วเมย์มองว่าคนที่จะกลับมาง้อ คนที่จะกลับมาสร้างความสมดุลให้กับความสัมพันธ์น่าจะเป็นฝั่งของคนที่คุณดิวอยู่ด้วย หรือว่าแฟนของคุณนะคะ เพราะว่าเขาได้ไพ่ Justice ซึ่งมันหมายถึงการตัดสินใจ ความชัดเจนนะคะ หรือว่าการให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เป็นไปได้นะ ว่าอาจจะต้องขึ้นอยู่กับเขานะคะ ว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่นะคะ ในการที่จะพูดคุยกันถึงสิ่งที่ทำให้ขัดแย้งนะ อ่านกว้างๆนะคะ เพราะเป็นดวงทั่วไป อย่างไรก็ตามมีไพ่10คทาด้วย แปลว่าบางทีเขาอาจจะต้องแบกรับ ภาระบางอย่าง หรือว่าเสียสละบางอย่างนะคะ เพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะ ประมาณนี้นะคะ อย่างไรก็ตามอนาคตเนี่ยจะสดใสนะคะ อดทนอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ จะมาเร็วมาช้าอาจจะไม่เท่ากัน แต่ว่าปัจจุบันเข้าใจค่ะว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย แต่ว่าเร็วๆนี้นะคะ ก็ทางฝั่งแฟนเนี่ยน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านะคะ เข้ามา offer ให้กับคุณนะ หน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดนะคะ บทสรุปให้นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในปักษ์แรกนะคะ ช่วงนี้อ่านดวงเยอะมากเลยนะคะ ไม่ได้พักเลย <laughs> คือปกติก็อ่านทุกวันอยู่แล้วนะ ดวงรูทีน แต่ว่าช่วงนี้จะมีงานพิเศษเยอะนะคะ อาจจะเสียงแหบเสียงแห้งนิดนึงต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะคะ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ ค่ะ เรามาเช็คท้ายสำรับกันก่อน มีไพ่8ดาบนะคะ แสดงถึงปัญหาเก่าๆนะ หรือว่าข้อขัดแย้งอุปสรรคนะคะ ที่มันเคยมีมานะ จากอดีตถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีไพ่2คทา อนาคตจะชัดเจนขึ้นนะคะ น่าจะมีทางออกของปัญหาได้นะคะ แล้วก็5คทาเนี่ยหมายถึงการ make the effort การเสียสละหรือว่าการพยายาม ซึ่งเมย์มองว่าจะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งนะ ที่ต้องเสียสละนะคะ เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ มีไพ่เดทที่กลับหัวแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณยังคงได้ไปต่อนะคะ ยังไม่ได้จบลงยังไม่ได้เลิกลาแน่นอนนะ ค่ะ เรามาดูบทสรุป 3 ใบนะคะ Justice ขึ้นมากับหัว 4ถ้วยนะคะ แล้วก็4คทา ค่อนข้างจะตึงเครียดอะสำหรับสถานการณ์นะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มันมีเรื่องที่ไม่ balance เกิดขึ้นนะคะ มันมีเรื่องที่แบบ injustice เรื่องที่มันไม่ยุติธรรมนะ แล้วก็เรื่องความชัดเจนที่เมย์บอกนะคะ บางคู่อาจจะยังไม่มี commitment เนี่ยอาจจะรอคอยความชัดเจน รอคอยสถานะนะคะ จนทำให้มีฝ่ายหนึ่งอย่างน้อยถอดใจไปแล้วนะคะ 4ถ้วยกับหัว อย่างไรก็ตามอย่างที่เมย์บอกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ย The Sun เข้ามาแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่เสียสละนะคะ หรือว่ายอมตัดสินใจนะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ไพ่สี่คทามาบอกเราว่ารออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวความสัมพันธ์จะกลับไปมั่นคง หรือว่าความสัมพันธ์จะได้ความชัดเจนขึ้นนะคะ ก็ พลังงานคล้ายๆกับหน้าไพ่เมื่อกี้นะคะสำหรับพลังงานตัวตนส่วนตัวของแต่ละท่าน มาตรงบทสรุปก็แนวโน้มคล้ายกันก็คือ จะต้องมีฝ่ายหนึ่งค่ะ ที่ต้องตัดสินใจแล้วก็เสียสละนะ เดี๋ยวเรามาดูคำพยากรณ์ของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ <coughs> เริ่มจากสำรับแรกก่อนนะ Romance Angels นะคะ Reconciliation นะคะ Engagement Let your friend help you เดี๋ยวจะมีการกลับมานะคะ การง้อกันนะคะ การ offer สิ่งที่ดีกว่านะ สุดท้ายจะตกลงกันได้ engagement หมายถึงการคืนดีกันนะคะ การปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ let your friend help you น่าจะเป็นคำแนะนำแหละว่าถ้าเกิดเรื่องราวที่คุณมีปัญหากันนะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถคุยกันเองได้แล้วรู้เรื่องอะนะ มันอาจจะเป็นเคสที่แบบหนักหน่อย ก็สามารถให้คนกลางเนี่ยมาช่วยไกล่เกลี่ยได้นะคะ หรือถ้าใครเผชิญกับปัญหาชีวิตครอบครัวที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรู้สึกของคนสองคน แต่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจเงินทองอะไรอย่างเงี้ย เราบางทีเราอาจจะต้องไปเอ่ยปากให้คนอื่นมาช่วยเหลือนะ หรืออาจจะมีใครบางคนที่เขาเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวคุณก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ความมั่นคงอะนะในชีวิตสมรสมันกลับมาได้ เนื่องจากว่ามีคนมาช่วยนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เมย์เห็นเนี่ยเมย์เห็นคนสองคนที่ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ คืนดีกันได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะ Angel Answer นะ A year from now นะคะ if you believe แล้วก็ success ความสัมพันธ์ในบางคู่นะคะ อาจจะต้องใช้เวลานะคะ ในการที่จะแก้ไขนะมาเป็นปีๆ หรือว่าอาจจะหมายถึง บางคนเนี่ยที่ยังไม่มี commitment เนี่ยแล้วอยากที่จะมี commitment เช่นการมั่นหมายแต่งงานเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลานะคะประมาณ 1 ปีนะภายใน 1 ปีเนี่ยถึงจะได้สมใจในเรื่องของ commitment ตรงนั้น แล้วก็ปัญหาบางเรื่องในชีวิตคู่ชีวิตสมรสอะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยมันอาจจะแก้ได้บางเรื่อง แต่บางเรื่องเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะคะใช้ระยะเวลาที่ยาวกว่านั้นก็คือประมาณ 1 ปีมันถึงจะแก้ไขได้ 100%อะไรแบบนี้ก็อย่างน้อยเนี่ยเราได้ time frame มาแล้วว่าไม่เกิน 1 ปีนะคะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจอ่ะคุณก็จะได้สมหวังตรงนั้นนะคะ แต่ในระหว่างทางที่จะไปถึง 1 ปีเนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ มีพลังงาน if you believe แล้วก็ success ก็หมายถึงว่าถ้าคุณมีความเชื่อมั่น ว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้อะว่าความสัมพันธ์มันจะไปกันได้เนี่ยคุณก็จะ ถึงวันนั้นนะคะ success ขึ้นมาแล้วนะคะไพ่แห่งการ happy ending การประสบความสำเร็จนะคะ การสมหวังสมใจนะรับพลังงานบวกได้เลยนะคะ แล้วก็หน้าไพ่ตรงนี้เนี่ยชาวสองก็สามารถ รับพลังงานบวกได้ แล้วก็เอาคำแนะนำไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อาจจะสามารถปรับใช้ได้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตด้วยที่นอกเหนือไปจากเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ บางทีคุณอาจจะตั้งใจที่จะทำงานอะไรบางอย่าง แล้วก็มันอาจจะใช้เวลาประมาณ 1 ปีอ่ะคุณถึงจะประสบความสำเร็จสูงสุดนะคะ ยังไงอยากให้รับพลังงานบวกตรงนี้เอาไว้นะ ค่ะวันนี้เมย์ก็ขอบคุณนะคะ ชาวตุลนะคะแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ด้วยนะ จะได้ทักทายกันนะคะเมย์กดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์นะแต่อยากขอให้เป็นคอมเมนต์ที่สุภาพนะคะ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับการพยากรณ์นะคะ โดยตรงเนาะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เมเม่ด้วยนะคะ วันนี้เมย์ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ